สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Proteam88 Channel YouTube ฟุตบอลที่จะนำบทวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งลีกในประเทศและต่างประเทศ มาฝากให้กับทุกท่านนะครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังบทความขออนุญาตฝากเว็บและเพจ Facebook ของทางเรา ที่รวบรวมข่าวสารฟุตบอลทั้งในประเทศและต่างประเทศและข่าวอื่นๆไว้ด้วย ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 เราจะมาวิเคราะห์กันมีหนึ่งคู่นะครับ กับ CarabaoCup อังกฤษระหว่างลูตันทาวน์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้จะเริ่มแข่งกันเวลา 2:15 ตามเวลาบ้านเรานะครับ สภาพทีมโดยทั่วไปของทางฝั่งเจ้าบ้านลูตันทาวน์นะครับ กับ 5 นัดล่าสุด ชนะ 5 สภาพของทีมล่าสุดของกุนซือนาธานโจนนั้น จะยังไม่สามารถใช้งาน 2 แนวรับอย่างแดนพอร์ตกับเบนเนอร์กันวาเล่รวมไปถึงยูแนนโคเคนนะครับกองกลางป้ายแดงที่ควงแขนเจ็บกันทั้งหมด คาดว่าการจัดทัพในวันนี้นะครับจะเตรียมส่งอีกหนึ่งแนวรุกป้ายแดงอย่างจอร์แดนคลาร์กที่ยิงประตูของดาร์บี้มาในเกมนัดล่าสุดนะครับลงเป็นความหวังคอยประสานงานร่วมกับแดนนี่ฮิลตันและคาเซนกาลัวๆนะครับในแผน 4-3-3 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 แพ้ 3 ด้านสภาพทีมของกุนซือโซซาในเกมนี้ พร้อมที่จะกลับมาใช้งานอารอนวาบินซาก้าแบ็คขวาตัวหลัก กับมิดฟิลด์มากประสบการณ์อย่างเนมันยามาติสที่จะกลับมาเล่นเป็นตัวจริงกันอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่นะครับหลุดออกจากทีมในเกมที่พ่ายให้กับคริสตัลพาเลซเนื่องมาจากปัญหาความฟิตนะครับในขณะที่เกมรุกนั้นจะเป็นทีของโอเดียนอีกาโลนะครับกองหน้าตัวสำรอง ที่น่าจะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง รวมไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตู โดยจะพัก DKR นะครับและส่งดีนเฮนเดอร์สันลงเฝ้าเสาบ้าง และสำหรับเกมในวันนี้นะครับ เจ้าบ้านลูตันทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสำหรับเกมในนัดนี้ของทางแมนยูนะครับต้องเน้นชนะเพื่อที่จะกู้ศรัทธากลับมา รวมไปถึงการเรียกความมั่นใจภายในทีมด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่ายังค่อนข้างเสี่ยงอยู่ในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะกับแนวรับนะครับที่เสียง่าย เช่นเดียวกับที่แนวรุกนะครับซึ่งยังติดๆขัดๆอยู่ อีกทั้งการส่งสำรองลงเยอะก็อาจจะเห็นรูปเกมที่ไม่ต่างจากวันที่พ่ายให้กับพาเลซประกอบกับทางลูตันเองก็กำลังอยู่ในช่วงเข้าฝักนะครับ แถมฟาดชัยไปถึง 4 เกมติดลังรองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพและน่าจะลงสนามด้วยความมุ่งมั่นเพื่อที่จะล้มยักษ์นะครับก็ปอนกับทางแมนยูที่ยกพลมาด้วยสภาพจิตใจไม่สู้ดี ดังนั้นว่ากันตามสถานการณ์แล้วผู้มาเยือนจากพรีเมียร์ลีกคงทำได้แค่เฉือนเท่านั้น ผลสกอร์ที่คาดไว้แมนยูชนะ2-1